iPhone 12 4G อาจมีให้เลือกแค่รุ่นเดียว และราคาแพงกว่ารุ่น 5G iPhone รุ่นไหนบ้างที่ Apple อาจเลิกขายหลังเปิดตัวรุ่นใหม่ปีนี้ 2020 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว iPhone 12 4G อาจมีให้เลือกแค่รุ่นเดียว และราคาแพงกว่ารุ่น 5G คาด Apple เตรียมเปิดตัวรุ่น 4G ให้เห็นช่วงปีหน้า อย่างที่หลายคนน่าจะพอทราบข่าวกันมาบ้างว่า iPhone 12 ปีนี้มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงชิปโมเด็มภายใน เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อเครือข่าย 5G ได้ เหมือนกับสมาร์ทโฟนเลือดของรุ่นอื่นๆ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าเราอาจได้เห็น iPhone 12 รุ่น 4G เปิดตัวออกมาด้วยเช่นเดียวกัน กับราคาวางจำหน่ายที่อาจจะสูงกว่ารุ่น 5G ครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยว่ามาจากนักวิเคราะห์จากสถาบัน Wedbush Securities ที่ได้ออกมาเผยให้ทราบว่า iPhone 12 จะมีการวางจำหน่ายทั้งหมด 2 โมเดล คือรุ่นรองรับ 4G และรุ่นที่รองรับ 5G โดยในรุ่น 4G จะเปิดตัวให้เห็นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 โดยมาพร้อมกับดีไซน์และคุณสมบัติภายในที่เหมือนกับ iPhone 12 5G ที่จะเปิดตัวช่วงปลายปีนี้ทุกประการ แต่ราคาวางจำหน่ายรุ่น 4G จะอยู่ที่ราว 800 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 24,900 บาท ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่สูงกว่า iPhone 12 5G และ iPhone 12 Max 5G ที่เคยมีราคาหลุดออกมาเริ่มต้นที่ราว 649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 21,000 บาทเท่านั้น ทำให้มีความเป็นไปได้ว่า iPhone 12 รุ่น 4G ที่จะเปิดตัวในปีหน้า จะไม่ใช่รุ่นปกติ แต่อาจเป็นรุ่นโปรนั่นเอง สำหรับ iPhone 12 5G ที่เตรียมเปิดตัวให้เห็นภายในช่วงปลายปีนี้ คาดว่าจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงด้านสเปค และดีไซน์ใหม่ ด้วยหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาดใหญ่สูงสุด 6.7 นิ้ว มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัว ที่มีการเพิ่ม LiDAR Scanner สำหรับช่วยตรวจจับระยะชัดตื้นได้อย่างแม่นยำ เพื่อการนำเทคโนโลยี AR รวมถึงการถ่ายภาพ portrait ที่สวยงามยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ดีข้อมูลด้านต้นยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ต้องติดตามกันต่อไป ที่มา Phone Arena iPhone 12 อาจเปิดตัว 12 ตุลาคมนี้ คาดว่ามีทั้งหมด 4 รุ่นและรองรับ 5G ในช่วงครึ่งปีหลังแบบนี้คงไม่มีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนถูกจับตามองไปมากกว่า iPhone 12 อีกแล้ว ที่ผ่านมาก็มีข้อมูลหลุดออกมาพอสมควรทั้งดีไซน์และสเปคเบื้องต้น จนกระทั่งล่าสุดก็มีกำหนดการเปิดตัวและวางจำหน่ายของ iPhone 12 ออกมาแล้ว รวมถึง iPad และ Apple Watch รุ่นใหม่ด้วยครับ ข้อมูลนี้มาจากจอห์นโพเซอร์หนึ่งใน tipster ชื่อดังในแวดวงข่าวหลุดของ Apple ซึ่งได้เปิดเผยว่า iPhone 12 และ iPhone 12 Pro จะเปิดตัวในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ โดย iPhone 12 รุ่นธรรมดาจะเปิดพรีออเดอร์ทันทีในวันเดียวกัน และเริ่มจัดส่งในวันที่ 19 ตุลาคมเป็นต้นไป ส่วน iPhone 12 Pro จะเปิดพรีออเดอร์และเริ่มจัดส่งในเดือนพฤศจิกายน สำหรับ iPad 10.2 นิ้ว ราคาประหยัดรุ่นใหม่และ Apple Watch Series 6 จะเปิดตัวในวันที่ 7 กันยายน แต่จะเปิดตัวผ่าน Pre Release โดยไม่มีการจัดอีเวนต์ใดๆ จากข้อมูลล่าสุดคาดว่า iPhone 12 จะเปิดตัวออกมา 4 รุ่นด้วยกัน ได้แก่ iPhone 12 iPhone 12 Max iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max โดยคาดว่าจะอัปเกรดไปใช้จอ OLED ทั้งหมด และอาจรองรับ 5G ด้วย โดยใช้ชิปเซ็ต Apple A14 Bionic แต่อาจจะไม่แถมหูฟังและอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ในกล่อง ที่มาจอห์นพอยเซอร์ iPhone รุ่นไหนบ้างที่ Apple อาจเลิกขายหลังเปิดตัวรุ่นใหม่ปีนี้ 2020 ปกติแล้วหลังเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ Apple จะเลิกขาย iPhone รุ่นเก่าบางรุ่น เพื่อเปิดทางให้รุ่นใหม่ทำตลาด มาดูกันว่าในปี 2020 นี้จะมีรุ่นใดที่ถูกเลิกขายบ้าง iPhone รุ่นที่ Apple อาจเลิกขายหลังเปิดตัวรุ่นใหม่ปีนี้ 2020 การเลิกขายในปีนี้หมายถึงไม่ได้เปิดให้สั่งซื้อผ่าน Apple Store ออนไลน์ แต่จะยังมีจำหน่ายตามหน้าร้านตัวแทนอยู่ iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max เพื่อไม่ให้ทำตลาดทับกัน Apple มักจะเลิกขาย iPhone รุ่นพรีเมียมก่อนหน้าหลังเปิดตัวรุ่นใหม่ อย่างเช่นตอนเปิดตัว iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max ก็เลยเลิกขาย iPhone XS iPhone XS Max สำหรับปี 2020 นี้คาดว่าจะมี iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max มาแทนที่ ซึ่งคาดว่าราคาเปิดขายจะอยู่ในช่วงเดียวกัน ดังนั้น iPhone 11 Pro 11 Pro Max อาจถูกเลิกขายหลังรุ่นใหม่เปิดตัว iPhone XR iPhone XR เปิดตัวพร้อมๆกับ iPhone XS iPhone XS Max แต่การมาของ iPhone 11 iPhone 11 Pro ก็ไม่ได้ถูกเลิกขาย เพราะ Apple ตั้งเป้าให้ iPhone XR เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับ iPhone ตระกูล Face ID หากปลายปีนี้ Apple เปิดตัว iPhone 12 iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max ก็เป็นไปได้ว่าจะเลิกขาย iPhone XR แล้วขยับ iPhone 11 พร้อมปรับราคาให้เป็น iPhone รุ่นเริ่มต้นสำหรับ iPhone ตระกูล Face ID แทน iPhone SE รุ่นที่ 2 ต้นปีกลางปี 2021 สำหรับ iPhone SE รุ่นที่ 2 นั้นคาดว่า Apple จะยังไม่เลิกขายทันทีหลัง iPhone รุ่นใหม่เปิดตัว แต่อาจจะไปเลิกขายในช่วงต้นปีกลางปี 2021 ที่มีรายงานว่าจะมี iPhone รุ่นราคาย่อมเยาเปิดตัวช่วงนั้นด้วย แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น iPhone SE Plus หรือ iPhone 12 รุ่นตัดสเปคกันแน่ ข้อมูลที่เรารายงานนี้จะช่วยให้ผู้ซื้อสามารถวางแผนการซื้อ iPhone รุ่นใหม่ได้ เพราะ iPhone รุ่นที่คาดว่า Apple จะเลิกขายนี้ ก็มีสเปคการใช้งานที่ทันสมัยอยู่ดี แต่ที่เลิกขายก็เพื่อเปิดทางให้รุ่นใหม่กว่านั่นเอง และการซื้อ iPhone รุ่นที่ถูก Apple เลิกขายแต่ยังขายที่หน้าร้านตัวแทนนั้น จะได้ราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าเดิม อัปเดตล่าสุด iPhone 12 เปรียบเทียบสเปคฟีเจอร์ใหม่ เริ่มต้นราว 17,000 บาท รวมข่าวหลุดข่าวลือ เปรียบเทียบสเปค iPhone 12 ในปีนี้ มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยในรุ่น iPhone 12 Pro นั้น จะเป็นรุ่นรองรับ 5G และมีกล้อง LiDAR Scanner เหมือนกับ iPad Pro ในปีนี้ แต่ก็ยังมีรุ่น iPhone 12 4G ราคาเริ่มต้นประมาณ 17,000 บาทเท่านั้น นอกจากสเปคที่ถูกพูดถึงกันแล้ว ราคาก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนให้ความสนใจ โดย iPhone 12 ในปีนี้จะมีราคาเริ่มต้นราว 28,000 บาท ราคา iPhone 12 หน้าจอ 5.4 นิ้ว 128 GB 649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 28,000 บาท 256 GB 749 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 24,000 บาท iPhone 12 Max หน้าจอ 6.1 นิ้ว 128 GB 749 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 24,000 บาท 256 GB 849 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 27,300 บาท iPhone 12 Pro หน้าจอ 6.1 นิ้ว 128 GB 99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 32,000 บาท 256 GB 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 35,000 บาท 512 GB 1,299 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 41,000 บาท ราคา iPhone 12 Pro Max หน้าจอ 6.7 นิ้ว 128 GB 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 35,000 บาท 256 GB 1,199 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 38,500 บาท 512 GB 1,399 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 45,000 บาท iPhone 12 Pro จะมี LiDAR Scanner ตามข่าวลือ iPhone 12 Pro จะมีกล้องทั้งหมด 4 ตัว โดยกล้องที่เพิ่มมานั้นก็ไม่ได้สร้างความแปลกใจมากนัก เพราะเป็น LiDAR Scanner เหมือนกับ iPad Pro ในปีนี้ แต่นับเป็นครั้งแรกที่ iPhone มีกล้องชนิดนี้ให้ใช้งานได้ เป็นเทคโนโลยีที่ทำงานบนหลักการของกล้อง TOF สำหรับตรวจจับพื้นที่ในรูปแบบ 3 มิติ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้งานด้านการออกแบบของสถาปนิก แต่สำหรับ iPhone คาดว่าจะเน้นไปที่เรื่อง AR และการถ่ายรูปที่เก็บรายละเอียดความชัดลึกชัดตื้นได้มากขึ้น iPhone 12 Pro มาพร้อม iOS 14 ภาพดังกล่าวมาจาก Instagram ของ Concept iPhone ที่เป็นผู้ทำภาพและวิดีโอคอนเซปต์ของ Apple ซึ่งบอกว่าเป็นการหลุดจากโค้ดใน iOS 14 โดยทั้ง 3 เลนส์นอกเหนือจาก LiDAR Scanner จะมีเลนส์ Wide Ultra Wide และ Telephoto iPhone 12 Pro ใช้ชิปเซ็ต A14 Bionic iPhone ทุกรุ่นปีนี้จะใช้ชิป Apple A14 Bionic รุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้กับรุ่นใดมาก่อนในขณะนี้ มีความเร็วสูงสุด 3.1 GHz และมีหน่วยความจำแรม 6 GB ซึ่งเท่ากับ iPad Pro รุ่นใหม่ ตามที่พบการทดสอบประสิทธิภาพตัวเครื่องจาก Geekbench iPhone 12 Pro หน้าจอ 6.1 นิ้ว iPhone 12 Pro จะมีหน้าจอขนาด 6.1 นิ้ว ในขณะที่ iPhone 12 Pro Max จะมีหน้าจอใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว และทุกรุ่นจะรองรับการใช้งานเครือข่าย 5G โดยในปีนี้คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวล่าช้าออกไปในเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 iPhone 12 Pro สี Navy Blue ใหม่สำหรับสี Navy Blue คาดว่าอาจจะเพิ่มเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก หรือไม่ก็มาแทนที่สีเขียว Midnight Green ที่เป็นของสี iPhone 11 Pro และ 11 Pro Max ในปีที่แล้ว และแม้ว่ากระแสข่าวของ iPhone 12 ที่จะไม่แถมหูฟัง AirPods และอะแดปเตอร์ให้ในกล่อง แต่นักวิเคราะห์อย่างเจฟพูได้ให้ความเห็นว่า iPhone 12 จะแพงขึ้นราว 50 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,500 บาท เมื่อเทียบกับ iPhone 11 นอกจากสเปคที่ถูกพูดถึงแล้ว ราคาก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนให้ความสนใจ โดย iPhone 12 ในปีนี้มีราคาเริ่มต้นราว 17,000 บาท อย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแค่ข่าวลือข่าวหลุดเท่านั้น ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าถูกต้อง 100% หรือไม่ จนกว่าจะมีการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการจาก Apple ยังไงต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ทางทีมงานผู้จัดทำต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงาน เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ